กลยุทธ์และเทคนิคในการเล่น Heroes of Newerth ให้เก่งขึ้น ในคลิปนี้เราจะเน้นถึงกลยุทธ์และเทคนิคที่ช่วยให้ผู้เล่น Heroes of Newerth หรือ HoN มีพัฒนาการในการเล่นอย่างรวดเร็ว และสามารถเข้าสู่ระดับการแข่งขันที่สูงขึ้นได้ มาดูกันว่ามีเทคนิคไหนบ้างที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในเกม 1. การเลือกฮีโร่ Hero Selection การเลือกฮีโร่ที่เหมาะสมกับทีม ในการเลือกฮีโร่ควรพิจารณาถึงบทบาทของทีม เช่น ถ้าทีมต้องการ tank Carry Support หรือ Initiator จึงควรเลือกฮีโร่ที่สามารถเติมเต็มบทบาทนั้นได้ การเลือกฮีโร่ตามสถานการณ์ ควรเลือกฮีโร่ที่มีความสามารถในการตอบสนองกับคู่ต่อสู้ที่เลือกมา เช่น ถ้าฝ่ายตรงข้ามเลือกฮีโร่ที่โจมตีระยะไกล ควรเลือกฮีโร่ที่สามารถเข้าไปโจมตีระยะประชิดได้ การเข้าใจความสามารถของฮีโร่ การเล่นฮีโร่ได้ดีจะมาจากการฝึกฝนและเข้าใจความสามารถที่ฮีโร่มี เช่น การใช้สกิลอย่างเหมาะสม การจัดการมานาและการใช้ไอเทมให้ถูกเวลา 2. การฟาร์มและการควบคุมเลน Farming and Lane Control การฟาร์มในช่วงแรกของเกม การฟาร์มเป็นสิ่งสำคัญเพื่อเพิ่มเงินและซื้อไอเทม ที่จะช่วยให้ฮีโร่แข็งแกร่งขึ้น ควรฝึกให้ได้ last hit หรือการทำให้creep ตายด้วยการโจมตี เพื่อให้ได้ทองและบวกกับ XP การเคลื่อนที่ระหว่างเลน ไม่ควรอยู่ในเลนเดิมนานเกินไปหากไม่สามารถกดดันศัตรูได้ หรือไม่สามารถฟาร์มได้ดี ควรเคลื่อนที่ไปช่วยเลนอื่น หรือหากมีโอกาสให้ไปทำการ gank ศัตรู การควบคุมเลน หากเรามีเลนที่ควบคุมได้ เช่นการผลักเลนอย่างต่อเนื่อง เราจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดี เพราะมันจะทำให้พวกเขาไม่สามารถฟาร์มได้ดี หรือไม่สามารถกดดันเราได้ 3. การเล่นแบบ Team Fight Team Fight การร่วมมือกันเป็นทีม ทีมที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การโจมตีต้องเป็นไปในทิศทางเดียวกัน การใช้สกิลร่วมกันจะทำให้การจัดการศัตรูใน team fight มีประสิทธิภาพ การเปิดและการปิดการต่อสู้ โดยเฉพาะกับฮีโร่ที่มีความสามารถในการ Initiate หรือเริ่มการโจมตี เช่น Tempest หรือ Slither ควรเลือกจังหวะในการเปิดการต่อสู้ให้ดี และหากฝ่ายตรงข้ามเปิดการต่อสู้ก่อนให้ทีมของคุณสามารถปิดการต่อสู้ได้ การตั้งตำแหน่งในการต่อสู้ การวางตำแหน่งใน team fight เป็นสิ่งสำคัญ เช่นฮีโร่ที่เป็น carry ต้องอยู่ในตำแหน่งที่ปลอดภัย แต่สามารถสร้างความเสียหายให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ 4. การใช้ไอเทมอย่างมีประสิทธิภาพ Item Usage การเลือกไอเทมตามสถานการณ์ การเลือกไอเทมไม่ใช่แค่ตามตัวฮีโร่ที่เล่น แต่ต้องคำนึงถึงสถานการณ์ในเกม เช่น ถ้าฝ่ายตรงข้ามมี Crowd Control หรือการควบคุมตัวละครมาก เช่น Stun หรือ Silencers ควรเลือกไอเทมอย่าง Shaman's Headdress หรือ Kundra's Sheepstick ที่สามารถป้องกันหรือหาทางออกจากสถานการณ์เหล่านั้นได้ การใช้ไอเทมในเวลาที่เหมาะสม การใช้ไอเทม Active เช่น Portal Key Firebrand หรือ Savage Mace ควรใช้ในเวลาที่เหมาะสม เพราะจะสามารถเปลี่ยนทิศทางของการต่อสู้ได้มาก 5. การทำ Gank และการหลบหนี Ganking and Escaping การทำ Gank เมื่อเลนของคุณปลอดภัยแล้ว คุณสามารถเดินทางไปยังเลนอื่น ๆ เพื่อช่วยทีมของคุณทำ Gank เมื่อฝ่ายตรงข้ามอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดี การเลือกฮีโร่ที่สามารถทำ Gank ได้ดี เช่น Riki Mage Bane หรือ Forsaken Archer จะช่วยเพิ่มโอกาสในการฆ่าศัตรู การหลบหนี การรู้วิธีหลบหนีจากการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามก็สำคัญเช่นกัน ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เสียเปรียบ ควรใช้ Escape Item อย่าง Portal Key หรือ Ghost Marcher เพื่อหนีการไล่ล่าจากศัตรู 6. การวิเคราะห์และการอ่านเกม Game Analysis การประเมินสถานการณ์ การสามารถอ่านเกมและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูเป็นสิ่งสำคัญมาก การสังเกตว่าฝ่ายตรงข้ามมีแนวโน้มที่จะทำอะไร เช่น การเดินทางไปโรชัน หรือการย้ายเลน สามารถช่วยให้ทีมของคุณเตรียมตัวและตอบโต้ได้ทันที การจับตามองวัตถุประสงค์ใหญ่ การควบคุมโรชัน การทำลาย tower และ Ancient เป็นเป้าหมายหลักที่ทุกทีมต้องตั้งใจทำ ซึ่งการทำในเวลาที่เหมาะสมจะทำให้ทีมของคุณได้เปรียบอย่างมาก 7. การสื่อสารและการทำงานร่วมกัน Communication and Teamwork การสื่อสารกับทีม ใช้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพระหว่างเกม เพื่อให้ทุกคนในทีมรู้ว่าคุณกำลังทำอะไร เช่น การบอกตำแหน่งของศัตรู หรือการบอกทีมว่าเมื่อไหร่ที่ต้องการให้มีการ engage การตั้งคำสั่งให้ทีมทำตาม การเล่นในทีมจะต้องมีการตั้งกลยุทธ์ร่วมกัน เช่น การเข้าไปในป่าก่อนแล้วทำการ Gank หรือร่วมกันโจมตี Objective เพื่อให้การเล่นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน